นี่ยายหวย โอ้ เฮ้ย จะรีบหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอ จะรีบหนีไปไหนอย่างนั้นเหรอ
ทำไมฉันต้องหนีด้วย
แล้วทำไมต้องเดินเร็วขนาดนั้นล่ะ
ตอนไหนยะ
โอ้ อุตส่าห์วิ่งสุดชีวิตเพื่อตามมาเลยนะที่ที่
มีอะไร
ไม่มีอะไรจะคุยหรือไง
ไม่มี
งั้นฉันคุยเองแล้วกัน ข้อหนึ่งขอโทษจริงๆ ข้อสองไม่ต้องคิดมากเรื่องพ่อเธอหรอกเธอไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย ข้อสาม ช่วงนี้ยังนวดหัวแบบนี้อยู่ไหมฮะ
อย่าเล่นสิ
อืมทำไมอ่ะ
ทำบ้าอะไรของนายอะ
แค่อยากให้ดีกันเหมือนเดิมไง
อยู่กับนายเคยมีดีด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่ดีหรอฮะ
หยุดนะ
มันก็ต้องดีอยู่แล้วสิใช่ไหม
พอแล้ว พอแล้วนะ
รังเกียจกันหรือไงอะฮะ เฮ้ยอย่าคนนี้นี่ฮะ
นี่
อย่าคนนี้นี่ <laughs> แหม โอ้ยเมื่อยโว้ย